สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราไปด้วยกันนะครับ หลายๆ คนก็มีคำถามนะครับว่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะสำหรับพวกเราไปด้วยกันขอรีวิวในคลิปนี้ครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะไปดูกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ผาเกตวันนะครับ ถามว่าผมเอาอะไรมากางเต็นท์บ้างเนาะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ก็นี่ครับผมอันดับแรกนะครับกระเป๋าของเราตัวนี้เป็นกันน้ำ 66 ลิตรของ motowolf นะครับเป็นรุ่นเก่านะเพราะว่ารุ่นเก่ามันจะเป็นห่วงคล้องนะครับเขาจะให้สายมาซึ่งสายผมก็ทำหายไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ใช้เป็นสายรัดก๊อกแก๊กแทนนะครับสำคัญขาดไม่ได้เลยสำหรับสายกางเต็นท์เป็นนี่ครับผมเต็นท์ของผมใช้เป็น K2 delight นะขนาด 3 คนนอนนี่ครับผมก็ตามสเปคเลยนะฮะประมาณนี้น้ำหนักอยู่ที่ 3.5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เนื้อผ้าก็เป็น 150 210 T นะครับประมาณนี้ก็เคยทดสอบแล้วนะครับผมเอาไปกางเต็นท์ บนไอ้อะไรนะร่องน้ำมากลายเป็นเตียงน้ำไปแล้ว น้ำไม่เข้านะของเขาดีอยู่มาต่อมาครับผมที่ขาดไม่ได้มาตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็น tarp ขนาด 3x3 นะ ผมใช้ของเป็น Desertfox นะครับก็ภายในของเจ้าตัว tarp ตัวนี้เนาะขนาด 3x3 เป็นผ้าใบนะฮะมีเสามาให้คู่หนึ่งเชือกเต็นท์แล้วก็สมอบกนะครับต่อมาเป็นเสาตัวนี้ครับผมเสาอลูมิเนียมของ Naturehike อันนี้ผมใช้มาเป็นค้ำ tarp นะครับแล้วก็มาค้ำพวก flysheet ของ K2 นะครับแล้วแต่เลยว่าเราจะค้ำอะไรบ้างเนาะความยาวก็ 2 เมตรนะครับแล้วก็ทั้งหมดต้นละ 4 ท่อน นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับผมเก้าอี้ อันนี้เก้าอี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะใช้แบบไหนเนาะเพื่อนๆจะใช้เป็นแบบกลางธรรมดาทั่วไปก็ได้นะเริ่มต้นก็ตัวละ100 กว่าบาทนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันมาตัวนี้ครับ ใหญ่หน่อย ตัวนี้นะครับผมเป็นโต๊ะของสนามเดินป่านะครับเป็นโต๊ะพับสามารถปรับความสูงได้นะครับมีทั้งหมด4 step ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะซื้อมาหลายบาทอยู่เหมือนกันอันนี้ของผมก็เป็นชุดถ้วยชามนะครับผมจาก หัวมะลายนะครับใช้เป็นหัวมะลายเลยเป็นสเตนเลส304นะในชุดของมันเองก็จะมีหม้อมีกระทะมีหม้อใหญ่จานผมซื้อมาประมาณ4ใบชาม4ใบนะครับแล้วก็ถ้วยน้ำจิ้ม แล้วก็มีแก้วด้วยข้างในเดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกทีในส่วนของที่เป็นกระเป๋ากันน้ำนะ66 ลิตรของ motowolf ดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกาวชีสนะครับตรงรุ่นของเต็นท์ K2 ข้างในผมจะเก็บเป็นเชือกตัวนี้ไว้นะ ถือว่าเป็นเชือกที่เอาไว้สำรองก็อันนี้ครับผมจะเก็บเชือกสำรองไว้ประมาณนี้ อันนี้ก็เอาไว้ใช้มัดนั่นมัดนี่ตากพงตากผ้านะเขาใช้เป็นตัวนี้แหละครับผมซื้อมาสำรองเก็บไว้สัก 4-5 เส้นนะแล้วแต่เพื่อนๆใช้กันเลย อันนี้ก็เป็นรองเท้าแตะนะครับที่ผมใส่เก็บไว้ในกระเป๋ากันน้ำนะครับเพราะว่าไว้ข้างนอกมันเกะกะเนาะเอาไว้ในกระเป๋าจบๆเลยฮะใส่ถุงแบบนี้ที่เหลือก็เป็นพวกเสื้อผ้านะชุดนี้นะครับเป็นชุดเครื่องปรุงของ Naturehike ขนาดประมาณนี้ ในตัวของมันอ่ะจะมีขวดใสๆแบบนี้ทั้งหมด4ขวด แล้วก็เป็นกระปุกนะครับแบบนี้อีก2กระปุก ซึ่งตอนนี้ผมกลายเป็นแบบนี้หมดแล้วฮะ เพราะว่าบางชิ้นบางอันผมก็เอาไว้ที่อื่นเนาะไปใส่นั่นนี่บ้างแล้วก็นี่ครับผมเป็นกระปุกอะไรพวกนี้แหละแล้วแต่เพื่อนจะ DIY เนื้อว่าตัวเองจะใส่อะไรบ้างเนาะ ผมก็ใส่ประมาณนี้แหละ เก็บไว้ สำหรับตัวนี้นะครับผมถือว่าสะดวกมากๆนะเพราะว่าจัดเก็บเล็กแค่นี้นะฮะที่เหลือเราก็ใส่เป็นเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะครับให้เพื่อความหลากหลายของมันก็ถือว่าเหมาะกับสาย biker อย่างเรานะครับที่เราไม่ต้องพกไปเป็นแบบกล่องใหญ่ๆนะเอาแค่นี้ก็พอโดยทั่วไปอ่ะเราใช้เครื่องปรุงไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะ อ่ะนี่แหละครับผมประมาณนี้สำหรับเจ้า กระเป๋าเครื่องปรุงของผม Naturehike ซื้อมานานแล้วแหละใช้มานานแล้วอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นหมอนจาก Naturehike นะหมอนเป่าลมก็ถามว่าซื้อมาใช้แล้วดีไหมก็ดีระดับหนึ่งครับผมแต่ยังไม่ดีที่สุดเท่ากับของหมอนของเคชัวเนาะไอตัวละ500 บาทอะตัวนั้นอ่ะนั้นนุ่มกว่าเยอะอันนี้เป็น กระเป๋าที่เป็น ของใช้ส่วนตัวนะ เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ สายสะพายรุงรังเหรอเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เป็นหลอดไฟนะครับที่เราซื้อครั้งที่แล้วที่ไปน่านกันไปซื้อในร้านขายวัสดุนะครับผมก็ได้มาตัวละ100 กว่าบาทนี่เป็นยี่ห้อนี้คามิเซฟก็ใช้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับ แต่สำหรับเพื่อนๆก็แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ชอบว่าเราจะใช้ไฟแบบไหนแต่ผม อันนี้แหละซื้อมาชั่วคราวแต่ใช้จนกว่าจะพังอ่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับผม ในกระเป๋านี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอันนี้เป็นถุงนอนนะ จากเคชัว อุณหภูมิที่อยู่ประมาณ20นะ แต่บ้านเราก็ไม่ถึงหรอก ใช้ไม่ถึง20องศาที เผลอๆก็ประมาณสัก20 27อ่ะ ไม่ค่อยจะหนาวสักเท่าไหร่ แล้วก็มาตัวนี้ครับผมที่อยู่ในกระเป๋า ก็จะเป็นแผ่นรองนอนนะ ตัวนี้ก็ยาวพอดีกับตัวกระเป๋ากันน้ำเลย ถามว่าตัวนี้ใช้ดีไหมก็ ถือว่าตัวเริ่มต้นนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ก็ว่าจะไปใช้ของเป็น ตัวที่ดีกว่านี้อีกก็ราคา หลายบาทอยู่เอาตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะราคา100 กว่าบาท เป็นพองลมอัตโนมัติครับผมแล้วก็มีหมอนเป่าลมในตัวด้วย ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับเริ่มต้นนะใครๆที่มีงบประมาณเริ่มต้นก็สามารถใช้ได้สำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็ใช้มาอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับผม ความหนาของมันก็อยู่ประมาณสักเซน2เซนนะครับผมประมาณนี้อย่างน้อยก็นอนหลังไม่ติดพื้นให้มันเย็นนะเนาะตัวนี้ก็ช่วยได้ในเรื่องของความเย็นเวลานอน ไป ส่วนอันนี้ครับผม เป็นถุงยาสามัญประจำบ้านของเรานะฮะ ข้างในมีอะไรบ้างนี่ครับผมมี เป็นเบตาดีนแผลสด แอลกอฮอล์ สำลี ยาแก้ท้องเสีย <laughs> ประมาณนี้นะที่จะใช้กันอ่ะ ชุดทำแผลกับพวกนี้แหละ แล้วก็อันนี้ครับผมในกระเป๋าก็มีเจ้าค้อนตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่อันนี้ราคาไม่ถึง100นะหัวก็เป็นเหล็กอย่างดีเลยน้ำหนักได้อยู่นะ แล้วก็มีที่แขวนด้วย แบบนี้แหละ ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่ถอนสมอของมันก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะ ส่วนอันนี้เป็นชุด นี่ครับผมเป็นไฟของผม ชุดไฟแบบนี้ นี่ครับผมเห็นไหม มันจะกระพริบมี3 step นะอันนี้กระพริบเลง ต่อไปเป็นกระพริบ ถี่ประมาณนี้แล้วก็กดอีกทีนึง ก็จะเป็นไฟค้างไว้ ตัวนี้เอาไว้คล้องตรงหัวสมอบกนะครับผมไม่ให้เพื่อนที่เขาเดินเตะเต็นท์หนูได้นะ ถ้าเดินเตะนี่บอกเลยว่าเลือดอาบอะ แล้วก็ ในถุงนี้ก็มีนี่อีก เป็นคลิปหนีบนะในถุงนี้เป็นคลิปหนีบผมเอาไว้หนีบพวกเสื้อผ้าหนีบหลอดไฟนะครับผมสามารถใช้งานได้ง่ายเนาะ เราแค่บีบตรงนี้ออกมานะเป็นห่วงนะครับผมแล้วก็ไปคล้องไฟได้นะอะไรแบบนี้ เก็บกลับที่เดิม แล้วก็อันนี้อันนึงครับผมเป็นขาเอาไว้แขวนไฟนะ แขวนอะไรที่มันแขวนได้อะอันนี้จะเป็นตัวหนีบกับเสานะครับแล้วเราก็เอามาแขวนนะครับผม แขวนอย่างนี้ ประมาณนี้ อันนี้นะอันนี้เป็นคือเสานะแล้วผมก็หนีบไปเนี่ยแขวน ประมาณนี้ อันนี้ก็ตัวไม่กี่บาทนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะตัวละ 30-40 บาทอะ เป็นวัสดุอลูมิเนียม แล้วก็มีสปริงแบบนี้ ใช้ได้อยู่ ผมติดมาอันเดียวนะ นี่ก็คือ ชุดไฟ ของผมนะครับ แล้วก็นี่ครับผมอันนี้เป็นมีดนะ ที่ผมใช้ทำกับข้าวประจำ ประมาณนี้อันนี้ก็ราคา100 กว่าบาทเป็นเหล็กหนาอย่างดีเลยลายสวยอยู่นะแต่ว่าใช้ประมาณนี้แหละ เวลาหั่นจิ๊บจิ๊บจิ๊บ โอเคเรารีวิวของไปแล้วต่อไปเดี๋ยวเรา จะทำการกางเต็นท์กันแล้วนะเพราะว่าอากาศก็เริ่มที่จะร้อนนะไม่สิร้อนนานแล้วแหละ เหงื่อออกเต็มเลย เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ละกาง tarp ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะลงไปซื้อของสดที่ตัวหมู่บ้านกันห่างจาก ผาเกตตะวันนี่ประมาณ10 กว่าโล วันนี้มีงานด้วย ไปเดี๋ยวกางเต็นท์กันครับ
สำหรับอุปกรณ์ในคลิปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อจากคลิปนี้นะครับผมก็ขั้นต่ำ500 บาทนะครับก็จะได้รับ coin กลับไปนะครับ 25% สูงสุด 1,000 coin นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปต่อๆไปเราจะไปที่ไหนไปอย่างไรหรือมีอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมอีกก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ